ไหนอะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว ขวัญนภาจันจีน รหัส หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ ผมนาย Chatu phonnn กลิ่นคำ รหัส หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สี่สาม ครับ
วงจรกลับทางหมุนมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับสามเฟสแบบหลังจากหยุด กำหนดให้อินพุต เอสหนึ่งเท่ากับ เอ็กซ์หนึ่ง เอสสองเท่ากับ เอ็กซ์สอง เอสสามเท่ากับ เอ็กซ์สาม โอเวอร์โหลดเท่ากับ เอ็กซ์สี่ กำหนดเอาต์พุต เคหนึ่งเท่ากับ วายหนึ่ง เคสองเท่ากับ วายสอง เอชหนึ่งเท่ากับ วายสาม เอชสองเท่ากับ วายสี่
กดสวิตช์ตัวที่สาม ทำให้ เอาต์พุต วาย หนึ่ง และ วาย สาม ทำงาน กดสวิตช์ตัวที่หนึ่ง ทำให้ วาย หนึ่ง และ วาย สาม หยุดการทำงาน กดสวิตช์ตัวที่สอง ทำให้ วาย สอง และ วาย สี่ ทำงาน และ กดสวิตช์ตัวที่หนึ่ง ทำให้ วาย สอง และ วาย สี่ หยุดการทำงาน ขอบคุณครับ